มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โควิดวันนี้นะคะ 17,345 รายค่ะสำหรับผู้ติดรายใหม่นะคะ วันที่ 30 กรกฎาคม 2564 ศูนย์บริหารสถานการณ์ของโควิด -19 หรือว่าสบค รายงานสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ประจำวันนะคะ ระบุว่าเบื้องต้นนะคะมีผู้ป่วยใหม่ 17,345 ราย จำแนกเป็นผู้ติดเชื้อใหม่นะคะ 16,664 ราย ผู้ติดเชื้อในเรือนจำหรือว่าที่ต้องขังนะคะ 681 รายค่ะ หายป่วยกลับบ้านแล้ว 1678 ราย หายป่วยสะสมนะคะ 353,744 รายค่ะ และยอดผู้ป่วยสะสมระลอกเดือนเมษายนนะคะจำนวน 549,512 ราย เสียชีวิตเพิ่มวันนี้ 117 รายค่ะ ทางนี้สบค จะแถลงรายละเอียดให้ทราบอีกครั้งเวลาประมาณ 12:30 น.ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ